สวัสดีค่ะวีจาก Lucerna นะคะ วีจะเอาผ้าไฟเบอร์ติดไปกับกล่องนี้นะคะ แล้วก็ทากันซึม CompositeCore แล้วเราจะลองใส่น้ำดูค่ะ มาค่ะ ตามปกติผ้าไฟเบอร์นะคะเขาก็จะมีรูๆนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาลองทากันซึมดูนะคะ ถ้าผ้าไฟเบอร์เป็นขุยๆ เราสามารถแต่งได้นะคะวีจะตัดออก แล้วก็ตามมุมนะคะ เราต้องทำให้เขาแนบลงไปให้สนิทกับมุมนะคะ เวลาเราทาเราต้องทำให้เขาแนบสนิทมากที่สุดนะคะ มาค่ะลองกันซึมกันนะคะ การทากันซึมนะคะ วีแนะนำให้ทา2รอบนะคะเทใส่นี่เลยแล้วกันเนาะ ไม่ต้องเยอะ เพราะว่า ถ้าเราทาหนาค่ะมันจะแห้งช้า ตรงมุมวีจะพยายามกดเข้าไปนะ มุมนี้กดเข้าไปอย่างนี้นะคะ พอเราลงกันซึมลงไปนะคะ ผ้าไฟเบอร์มันจะแนบกับผิวโดยอัตโนมัตินะคะ เห็นไหม เสร็จแล้วนะคะ รอบแรกของเรา ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรารอเขาแห้งนะคะ สัก2ชั่วโมงนะคะ ทารอบที่2กันนะคะ รอรอบ2แห้งแล้วก็ไปใส่น้ำกันนะคะ แห้งเรียบร้อย แต่ว่าลองดูตรงนี้นะคะ เห็นจุดๆสีดำนี่ไหมคะ อันนี้เรียกว่าตามดนะคะ รูพวกนี้ค่ะ น้ำยังรั่วได้อยู่ เดี๋ยวเราจะมาย้ำตรงที่เป็นตามดกันนะคะ น่าจะโอเคแล้วนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่ายังมีตามดอีก เราก็ต้องย้ำอีกนะคะ วีจะรอรอบนี้เซ็ตตัวนะคะ แล้วก็ค่อยลองใส่น้ำกันค่ะ เดี๋ยวเรารอดูกันนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ จะรั่วไหม ตอนนี้ผ่านไปประมาณ1นาทีนะคะ หลังจากที่วีใส่น้ำอย่างปกติดีอยู่นะคะ ตอนนี้ผ่านไปพักหนึ่งแล้วนะคะ ยังไม่มีรอยรั่วอะไร งั้นเดี๋ยวเรารอดูนะคะว่าเขาจะแช่น้ำแบบนี้ได้กี่นาน แล้วเดี๋ยววีมาถ่ายอัปเดตให้ดูค่ะ มีแช่มาประมาณ2วันนะคะ ตรงนี้มีซึม ซึมแบบนี้เดี๋ยวเราจะดูข้างในกันนะคะว่าเป็นยังไง มุมนี้กับมุมนี้ยังดีอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะคะ การซึมแบบนี้ข้างในเป็นแบบไหน มีตามด ซึ่งถ้าเกิดเอากันซึมทากล่องแบบนี้ค่ะ ยังไงมันก็ไม่รอดอยู่แล้ว อันนี้วีทดสอบร่วมกับการใช้ผ้าไฟเบอร์กลาสนะคะ ให้ดูว่ามันทนขึ้นอีก อาจจะมีซึมบ้างตรงที่วีทาไม่ดีเท่าไหร่ วีทดลองเป็นตัว CompositeCore นะคะ ใช้ร่วมกับผ้าไฟเบอร์กลาส ถ้าเกิดเราทาแค่กันซึมธรรมดาอย่างเดียวอะค่ะ มันไม่น่าจะกันอยู่นานขนาดนี้ ยังไงถ้าเกิดอยากให้กันซึมของเรามันทนขึ้นนะคะ ลองเอาผ้าไฟเบอร์กลาสไปใช้ร่วมดูนะคะ